นี้เป็นธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะ
ปรบมือให้กับดร.
เรายิ้มแบบเขา
ฤทธิชาอีกสักครั้งครับเชิญครับ ท่านดร.ครับ เชิญครับ ท่านกดได้ครับไม่เป็นไรท่านทำอะไรได้เพราะงานของท่านเอง เชิญครับ ท่านนี่ท่านมีอะไรจะถามท่านดร.จะถามอะไรท่านนายกที่ได้ ถามเกี่ยวกับอะไรเศรษฐกิจ
นิ้วไหนร้ายก็ตัดไปนิ้วไป ผมไม่รู้ด้วยนะ ก็วันนี้ เป็นอีกวันหนึ่งที่ ผมดีใจ
ครับ
ที่ได้มาพบกับเพื่อนๆแสดงว่า พระเจ้าให้เรามีอายุขึ้นมาอีกปีหนึ่งเราต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็ที่จัดงานนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่า พวกเขาอยากให้จัด ไอ้พวกนี้แหละเนี่ยเยอะแยะเลย พวกนี้ เขาก็มาช่วยเราก็ไม่ได้ สุรุ่ยสุร่ายอะไรนะเราก็ต้องประหยัดยามนี้ แต่ว่าพวกบอกว่าอยากให้ มา ร่วมกันแล้วก็เห็นหน้ากันและ ได้มีรูปถ่ายกัน ก็
ตกลงนาฬิกาจะเอาคืนไหม
ขอบคุณพวก ฮะ
นาฬิกาจะเอาคืน
ไม่รู้อย่ามาว่ามาพ่วงกับผมนะผมไม่รู้เรื่องนะ
ได้ดูงงเลยเข้าใจเลยไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่ผมใส่แล้วหาคุกให้ผมอยู่เรื่อยเลย
ก็อยากจะบอกว่าให้ทุกคนเนี่ย รักษาสุขภาพร่างกายให้ดี มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่า เขาเห็นคุณตาเขาเนี่ย ป่วย แล้วคุณพ่อเขาเนี่ยต้องเอาเงินไปรักษาคุณตาเขาเนี่ย
คุณตา
เป็น
อะไร
หลายสิบล้านจนกระทั่งคุณพ่อเขาเคยรวยนะ จนเลย จนเลย แล้วตัวเขาก็ทำงานอยู่ ก็ มีเงินเก็บพอสมควร พอ คุณตาเขาตายเขาก็เอามารักษาคุณพ่อเขาป่วยต่ออีก
อืม
เขาก็เอาเงินที่เขามีอยู่ทั้งหมดเนี่ยเอามารักษาคุณพ่อเขา
อืม
จนเดี๋ยวนี้เขาไม่มีอะไรเลย เขาก็เลยต้องหาวิธีที่จะทำยังไงคือดูแลตัวเองรักษาสุขภาพตัวเองจะได้ไม่ต้องไปเสียเงิน ยามเจ็บไข้ได้ป่วย คนเรานี่ถ้าเผื่อว่า ดูแลตัวเองได้เนี่ยไม่ต้องยามแก่เราไม่ต้องไปเสียเงิน ให้หมอ คุณเก็บเงินไว้เท่าไหร่ก็ช่างนะแต่ว่า มีสัก10 ล้าน20 ล้านยามแก่ยามเฒ่า คุณป่วยขึ้นมาเนี่ยเงินที่เก็บไว้หมดเลย
ครับ
หมดเลยเพราะฉะนั้น ยาที่ดีที่สุดไม่ใช่อยู่ที่หมอครับอยู่ที่ตัวคุณเองที่จะเลือกรับทานอะไรของดีๆอย่ารักษาอย่าเอาของไม่ดีเข้าไปในร่างกายเหมือนร่างกายคนเราเนี่ยต้องสามัคคีกันไว้ทุกสิ่งทุกอย่างเสียงต้องเปล่งออกมามือต้องขยับ ปอดต้องทำงานตับต้องทำงานหัวใจทำงานปอดมีหน้าที่ฟอกอากาศมือไปจับบุหรี่เอามาใส่ปาก ไม่สามัคคีกันแล้วปอดก็รับหน้าที่ไม่ไหวแสดงว่าไม่สามัคคีกันเดี๋ยวก็ ร่างกายก็ทรุดลงแล้วก็ตายเพราะฉะนั้นทุกอย่างขอให้เป็นเรื่องของความสามัคคีกัน แล้วก็ดูแลตัวเองนะครับวันนี้ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาร่วม วันคล้ายวันเกิดผมเนี่ย พรุ่งนี้ผมจะไป สวีเดนกับครอบครัวผม ซึ่งจะไปเยี่ยมลูกสาว ลูกสาวเนี่ยไม่เจอกันตั้งแต่แต่งงานไปแล้ว5 ปีแล้วไม่เจอกันเลย ลูกสาวผมมี4 คนอยู่4 ประเทศสิงคโปร์คนหนึ่ง กาตาร์คนหนึ่ง นิวซีแลนด์คนหนึ่ง เนเธอร์แลนด์คนหนึ่งสิงคโปร์คนหนึ่ง4 คนแล้วใช่ไหม
อ่า
เขาจะไปรวมตัวกันที่สวีเดนเพื่อจะ
นับเลยไปคนหนึ่ง
จัดเลี้ยง ให้ ครบรอบเพราะว่าจะได้เจอหน้ากันเรา มันอาจจะเป็นการเจอครั้งสุดท้ายก็ได้เพราะมันอยู่ต่างประเทศ กันไม่เคยได้เจอกันเลยพรุ่งนี้1 ทุ่มผมจะบินไปสวีเดน เพื่อพบกับครอบครัวซึ่งบินมาแต่ละประเทศบินมารวมกันที่นั่นหมดเลยนะครับมาพบกันที่นั่นคงจะ มีความสุขกันเพราะว่า เราก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานเท่าไหร่ เราก็ไม่ได้ประมาทอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ เหลือแต่ตัวสิ่งที่เราหามาได้เราให้ครอบครัวเราหมดเลย
ครับ
ผมไม่มีอะไรเหลือไว้เลยในตัวเอง ขอเงินภรรยาแค่เติมน้ำมันรถกับ มีเงินไปเล่นสนุกกับกรุงศรีวิไลทุกวันทุกวัน พอแล้ว ก็ผมก็เดินออกกำลังกายทุกวันนะ
ครับ
วันละ4 ชั่วโมง
โอ้โห
เดิน
เดินรอบโต๊ะ
รอบโต๊ะสนุกจะ4 ชั่วโมงแล้วผมต้องเดิน
ไม่ได้ไปไหนเลย
การ มันเป็นการ
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนี่มันดีมัน ป้องกันโรคได้คนเราเขาบอกว่าถ้าเผื่อเราเดินได้ 4,509 ต่อ1 วันเนี่ย จะชีวิตจะยืนไปอีกเท่าเกือบ 30% เดินอย่างเดียวเนี้ยเดินอย่างเดียวนะ
ครับ
เดิน 4,509 คุณนับไปเป็น 1 2 3 4 5 9 แต่
อย่างอื่นไม่ต้องทำเดินอย่างเดียว
ผมก็เดินวันละ4 ชั่วโมงก็
เขาไม่ขาย ผมเป็นคนที่ทำให้ไก่ชนเนี่ยราคา25
เกือบ 2,900
ล้านบาท
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ครับ
ไก่ชนสมัยนั้น คนที่มีใบอนุญาตไก่ชนได้ ถ้าตายไปเนี่ยใบอนุญาตจะหมด สมัยผมเข้าไปเป็นนายก ไก่ชนใบอนุญาตเหลือ50ใบ จะหมดอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าไก่ชนใบอนุญาตหมด ไก่ก็ไม่ได้ตีกัน
นะฮะ
ไก่ไม่ได้ตีกันเนี่ยมูลค่าไก่ไม่มี มันจะเหมือนไก่ย่างวิเชียรบุรีตัวละ200 บาท
ครับ
และผมก็อยากจะบอกให้ด้วยความภูมิใจว่าที่ผมทำอย่างนี้ได้ เพราะว่าผมไปต่อสู้กับภาครัฐบาลและคนที่มีจิตใจวิสัยทัศน์ยาวไกลที่เห็นอนาคตของชาวบ้าน ที่ให้ใบอนุญาตไก่ขึ้นมาใหม่เนี่ย คือครับท่าน ขออนุญาตครับท่าน วันนอมะทาครับผมมือท่านวันนอเลยครับ สมัยนั้นท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผมเข้าไปขอท่านว่าเนี่ยมันเป็นรากหญ้าของคนเลยในเรื่องไก่ชนเนี่ย ท่านก็ ใช้ vision ของท่านซึ่งไม่มีใครไป ทำได้เพราะว่ามันเป็นกฎหมายที่ออกมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลสิทธิจิรโรจน์วิธีการปราบการพนัน ท่านก็คิดแล้วคิดอีกไม่รู้จะทำยังไงหาทางออกยังไงบอกเอาไอ้ที่มันหมดหมดไป แต่ผมจะใช้ อำนาจของเขาเนี่ยของท่านเนี่ยออกให้ผู้ว่าเนี่ยพิจารณาออกใบอนุญาตให้มี สนามไก่ชนถ้าไม่มีสนามไก่ชนไก่มันก็ไม่มีราคามันก็เป็นไก่สวยงาม
ครับ
เดี๋ยวนี้ไก่ตัวละ25 ล้านบาท30 ล้านบาท วันนี้ผมเชิญเข้ามาด้วยเขาคงไม่ว่างผมไม่เอาไก่มาดูด้วย30 ล้านนี่เขาไม่ขายนะ
อ่าฮะ
เขาเอาไปเพาะลูกขายตอนนี้ได้เกิน50 ล้านบาทแล้วครับ เพราะฉะนั้นชาวบ้านก็ดีใจกัน ก็ ปรบมืออีกทีนะท่านวันนอร์ประธาน
ครับผม
ไม่มีใครรู้นะครับว่า เดี๋ยวนี้โอ้โหตีกันระเบิดระเบ้อไปหมดแล้วก็คนก็ เลี้ยงไก่กัน
ครับ
ไก่ก็ มีราคาออกมานี่ แค่ไข่ใบเดียวเนี่ย ขายใบละ 8,000 แล้วเขาให้ไปเนี่ยไม่มึงเอาไปเพาะเนี่ยไม่รู้ออกมาเป็นจิ้งจกเป็นอะไรเขาไม่รับผิดชอบหมดไข่ใบเดียวใบละ 8,000 เขาขายไก่ได้ตอนนี้ ชื่อมณีแดงอยู่เสนา ขายได้50 กว่าล้านแล้วจากที่เขามาขอซื้อ30เขาไม่ขาย
ครับ
เขาเพาะลูกขายครับก็ขอบคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านที่มาในวันนี้แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย มาเจอกันอีก ขอให้พระเจ้าให้ชีวิตของพวกท่านกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในปีหน้าครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเค ผมร้องความอนุภาพ
ครับผม มาฟังเสียงเพลงเพราะๆครับ
ความรักอันยิ่งใหญ่ขึ้น ในโลกนี้ทุกคนต้องเกิดกับตัวเองหมดเรื่องความรักอ่ะ เขาก็ เนี่ยปรึกษากับผมว่าอะไรเป็นอะไรจนกระทั่งเอาเราไม่พูดอะไรมากจนกระทั่งสร้างเป็นหลวงปู่โตขึ้นมาเนี่ยใหญ่ที่สุดในโลกมูลค่าหลายพันล้านบาท ผมเทียบให้ฟังระหว่างชาเจฮันกับสรพงษ์ชาตรี ว่า เนี่ยสร้างขึ้นมาได้เงินเป็นพันล้าน แล้วก็เวลานี้ก็ กำลังจะสร้างพระนอนที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีก คุณสุวัฒน์ลิปตพัลลภผ่านไป เอาเงินไปให้เขา300,000 บาทบอกว่าผมเนี่ยมีเงินมากคุณ100 เท่าผมก็ทำไม่ได้อย่างคุณ แต่สรพงษ์ทำได้พระเจ้าสร้างให้เขามา มีความรักความรักอันนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งสร้างอนุสาวรีย์ของหลวงปู่โต อันนี้มนุษย์ทุกคนต้องมีความรัก ไม่งั้น ก็ ความสุขของทุกคนก็สรรหาเอาแล้วกันใครมีความสุขอยากได้แล้วก็ทำไป ผมก็ ช่วยเขามาพูดง่ายๆก็ช่วยเขาน่ะผมถือว่า งัวของใครเข้าคอกใครคอกมันผมเป็นมุสลิมเขามีงานผมก็ไปช่วยเขา วันศุกร์ผมก็มาละหมาดผม วันพระเขาก็ไปวัดเขา เราวันธรรมดาเราก็อยู่ด้วยกันช่วยกันได้ น้ำท่วมที่ประเทศปากีสถานสรพงษ์ก็เอาเงินไปช่วยมุสลิม100,000 บาท นะครับ เขามีงานที่ผมก็ไปช่วยครับจนกระทั่งผมทำจนกระทั่ง มุสลิมบางคนจะไม่ให้ผมเข้าสุเหร่าแล้วผมไปช่วยวัดเขาเนี่ย ผมบอกเอ๊ะอย่างนี้ มันเห็นแก่ตัวไปหรือเปล่านะ เราอยู่ด้วยกันในโลกมนุษย์ ประเดี๋ยวจะให้คุณสรพงษ์ขึ้นมา เดี๋ยวก็จะมาตัดเค้กกันตอนนี้สรพงษ์ทานข้าวเสร็จยังครับ ขอเชิญคุณสรพงษ์ชาตรีพร้อมด้วยลูกสาวเขาครับเนี่ย ผมยกให้เป็นลูกสาวเขาเลย เขาเป็นคนส่งเสีย ขึ้นมากล่าวอะไรสักนิดหน่อยครับว่า นะ ปวดหลังปวดหลังนี่เขาไปตอกหลังมาใครอย่าไปตอกนะตอกหลังจนกระทั่ง เอี้ยวตัวไม่ได้ ตอนนี้คุณสรพงษ์ช่วย พูดหน่อยที่ว่านี่พวกมุสลิมมาเยอะแยะเลยเนี่ย ผมก็ไปช่วยคุณอยู่แล้วก็ บอกที่ว่าผมเนี่ยผมไม่ได้ไปไหว้พระอะไรเขาผมไม่ได้ไปทำพิธีกรรมใช่ไหม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันทุกปี 6 สิงหานะครับ ครับปีนี้ขอประทานอภัยไม่ค่อยสบายเนื่องจากว่าไปงานที่เชียงรายอำเภอเชียงของเขาก็มีจัดกระดูกนะครับจัดกระดูกเห็นคนก็จัดกันเยอะทีนี้ผมเนี่ยกระดูกทับเส้นขามันชาบอกสรพงษ์ลองสิก็เลยลองดูลองนะครับเขามีง่ามหนังสติ๊กอะไรแบบเนี้ยแล้วก็ตอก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 ขึ้นคอตอกทั่วตัวครับ นะครับวันที่สองวันที่สาม ลุกไม่ขึ้นเลยครับปวดโอ้โหลุกไม่ขึ้นเลยนะครับ ลูกน้องหวังดีโทรหาหมอหมอแก้ตอกอีก2 วันนะครับ อย่าทำนะครับอย่าทำวันที่3มาโรงพยาบาลกรุงเทพ ซี่โครงร้าวเลย ครับร้าวเลยครับ ไม่ดีครับไม่ดีสิ่งอะไรที่หมอเขาไม่เห็นแล้วก็เดาสุ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่ดีสู้เอ็กซเรย์แล้ว นะครับนี่อย่างคุณฤทธิ์ลือชาเนี่ยก็ปวดแขนนะครับหมอก็ไม่เห็นว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ งั้นทำอะไรที่เห็นดีกว่า นะครับก็ขอ
ปวดแขนแล้วไปไหน
ฮะ
ไปไหน
ก็ไปไหนก็ไปโรงพยาบาลหาหมอ
โรงพยาบาลอะไร
อย่าไปบอกเลย ไปบอก
ผมปวดแขนอยู่นิดเดียวเนี่ยแค่เนี้ยสรพงศ์ก็พาผมไปโรงพยาบาลกรุงเทพ หมอบอกว่า ไอเนี่ย ตรวจแล้วมันไม่เป็นไรส่งไปให้หมอหนึ่งไปฉีดยาเข้าหัวไหล่อีกหมอหัวไหล่ส่งไปอีกหมอหนึ่งไปฉีดยาที่คออีก หมดไปเป็นแสนปรากฏว่าไม่หายผมกลับมาปวดที่เก่าผมก็ไปหา ผมหาย500 บาท ไอคนนี้นี่ ยืนอยู่เนี่ยคือหมอชั้นหนึ่งเลยเนี่ย
ตัวนวดเหรอตัวนวดเหรอ
ไอเนี่ยเป็นคนนวดเลยเนี่ย
โอ้เอาเลยลองเลยลองเลยนะ
นี่ฮะนวดเก่งที่สุดเคยไปนวดท่านจุฬาราชมนตรีมาแล้วเนี่ย
เคยนวดผมแล้วเนี่ยใช่ไหม
ไอ้นี่นวดผมหายผมไม่ต้องไปเสียเป็นแสนเลย
เพราะว่าของผมนี่เส้นมันตีบเส้นมันตีบ
คุณเกชาเปลี่ยนวิถี บอกว่าเจ็บคอให้ผมพาไปหาโรงพยาบาลกรุงเทพ ไปโรงพยาบาลกรุงเทพซึ่ง ผมก็ไม่มี connect ที่ไหนนอกจาก โรงพยาบาลกรุงเทพพระสรพงศ์ก็มี connect อยู่ผมต้องใช้บริการหลวงปู่โต พาคุณเกชาเปลี่ยนวิถี บอกว่าเจ็บคออย่างเดียวช่วยพาหน่อยเจ็บคอ พอไปตรวจเสร็จสับก็จะกลับบ้าน มันเป็นเพียงแค่ขอนอนคืนหนึ่ง ขอนอนคืนหนึ่งผมอ่ะอันนี้บอกเจ็บคอเฉยๆไปนอนไหมนอนเสร็จ ก็ รุ่งเช้าผมก็มารับออกปรากฏว่า100,000อ่ะ100,000เจ็บคอเฉยๆ100,000อ่ะผมก็ เรียกคุณสรพงษ์มาบอกว่านี่หลวงปู่โต ช่วย นี่หน่อยนี่มุสลิมช่วย สรพงษ์เอาเงินมา50,000ไม่พอ
คือการจะเป็นอะไรมันไม่ได้หายทันทีนะ
ไม่พอ ไม่พอก็ต้องไปกด
มันต้องใช้เวลาเข้าใจไหมพวกเราอยากให้มันทำ
เจ็บคออย่างเดียวหมดเป็นแสนในเกชาเปลี่ยนวิถี
พวกเราคนไข้เวลาเป็นอะไรเนี่ยอายุ70เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว นะครับไม่ปวดโน่นก็ปวดนี่ไม่เป็นนั่นก็เป็นนี่นะครับมันเริ่มมานะครับปีนี้คุณฤทธิชาอายุ73นะแต่ไม่มีโรค
เป็นอะไรเลย เป็นหนี้อย่างเดียว
นะครับ ไม่มีโรคครับไม่มีโรค
ไม่เป็น
ทางศาสนาพุทธบอกว่าอโรคยาปรมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ คุณเนี่ย มีลาภอยู่แล้วดีอยู่แล้วนะครับก็ขอให้อายุยืน99เท่ารอป๋าเปรมพอ นะเท่าป๋าเปรมพอ
เยอะมากเกินไป เยอะกันมากก็ผมไปตรวจที่โรงพยาบาลนี้แหละ ผมบอกให้เขาตรวจ3อย่างนะ3อย่างคือเบาหวานความดัน อะไรอย่างวะ
คอเลสเตอรอล
กะเบาหวานความดันคอเลสเตอรอล หมอตรวจเสร็จบอกว่าเอ้ย ผมไม่อยากบอกคุณเลยเนี่ยไอ้อันที่4เนี่ยผมตรวจให้คุณเนี่ย มันตรวจมาบอกทำไมแล้วผมบอก ผมให้คุณตรวจ3อย่างใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าผมบอกคุณไปแล้วเนี่ยผมไม่สบายใจบอกหมอบอกเลยอย่างนั้นบอกเลยแล้วคุณไปบอกไปตรวจทำไมเลือดผมไม่ให้ตรวจ3อย่าง ผมบอกหมอบอกมาเลยเป็นอะไรผมรับได้ หมอบอกว่าคุณเนี่ยจะมีปัญหาทางเพศตอนอายุ95ผมนี่กุ้มมากๆอะกุ้มบอก นอนไม่หลับ นอนไม่หลับ
ลูกสาว
กลัวไม่มีลมเป่าเค้ก
บอกเป่าเค้กก็เค้กพอ คนนี้ลูกสาวเล่นลือชาคนเล็กนะครับ คนโตๆก็อยู่ต่างประเทศกันหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ลือชาก็บินไปเยี่ยมลูกสาวสวีเดน นะครับไปกี่วันครับไปกี่วัน
ไป10กี่วันนะลูก อาทิตย์เดียวเองเหรอโอ้ยไปทันทีอาทิตย์เดียว
แล้วได้ข่าวจะไปสวีเดนตอนนี้อากาศ30กว่าองศาแล้วสวีเดนนี่ไม่มีแอร์ครับ ไม่มีแอร์ครับ
นี่บอกเตรียมเสื้อแหละพัดลมไว้ ผมนอนพัดลมไม่ได้ไม่เคยนอนพัดลมเลย
ไม่มีแอร์ นะครับปีนี้ยุโรปร้อน อ่ะตัดเค้กนะครับ
เอาคุยหน่อยที่คุณมีประสบการณ์อะไรเยอะแยะหลวงพ่อโตเนี่ยเป็นยังไงเนี่ยให้ไว้บนสุดเลยอ่ะ มัน
ผมเพิ่งเห็น
ประวัติเป็นมันยังไงแล้วมัน
โอ้ยาวและยาวและยาวหลายคนอยากจะกลับบ้านมาเอง
สั้นๆสั้นๆเราตอนนี้ซื้อที่เพิ่มไว้อีกกี่ไร่เป็นเท่าไหร่ พนอท่านยังไม่ได้พูดเดี๋ยวเชิญท่านนอกล่าวนิดหนึ่งรบกวนท่านนอ
นะครับ
ครับขอเชิญท่าน
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับ
นอทาเป็นที่เคารพผมเป็นผู้ที่ทำให้คนทั้งประเทศที่เลี้ยงไก่ได้มี
ครับก็
ฐานะดีขึ้น เพราะว่า วิชั่นของท่าน
แสงมันแรงมาก
ปัดหน่อยฮะแสงมัน
เอาขึ้นบนเอาขึ้นบนขึ้นไปเลย
ครับ ก็ถ้าเชิญท่านมา ก็ในฐานะให้พร
ให้พร
ขอดูอา มุสลิมเรียกดูอา แต่ว่าจะพูดเป็นภาษาไทยนะ
ก็ วันนี้ดีใจมากครับ ที่ได้มางาน ครบรอบวันเกิดของ เพื่อนที่ดีและเพื่อนที่รักคุณ ฤทธิชานะครับ การที่เรา จะมีเพื่อนที่ดีสักคนก็ไม่ใช่หาง่ายนัก ผมก็มีเพื่อนคนนี้เป็นคนดีคนหนึ่งในบรรดาเพื่อนที่ดีของผม ไม่กี่ นะ
ครับ
แต่ว่าก็มาวันนี้ก็ดีใจ ได้เจอคุณเอก พระเอกหนัง <laughs> พระเอกหนังคุณโสพงษ์ชาตรีรู้ไหมผมนี่ รักแล้วก็ชื่นชมคุณโสพงษ์ตั้งแต่หนังเรื่องเขาชื่อการ กี่ปีแล้วครับ
2516ครับ
2516 เท่าไหร่นะที่
ฉาย เฉลิมเขต2516ครับฉายเฉลิมเขตครับ
อ๋อครับก็คง
กี่ปีแล้วครับ
50 ปีได้ครับ <laughs> อันนี้แล้วก็ผมดูเป็นครั้งที่สอง ก็ชื่นชมมากแล้วก็ ติดใจมากภาพยังติดตา
ครับ
ไม่นึกว่าจะเจอ ตัวจริงก็เจอมา 2-3 ครั้งแล้วในงานของ
ขอบพระคุณครับท่านขอบพระคุณครับ
คุณฤทธิ์ชานะครับก็อยากจะบอกว่าคนเรานั้น มีเพื่อนที่ดี ก็เป็น มงคลอันที่หนึ่ง อันที่สองมีสุขภาพที่ดีก็ยิ่งเป็นมงคลยิ่งมีเพื่อนที่ดี มีสุขภาพ ที่ดีนะครับ เงินทองไม่เป็นไร นะไม่แบบเพราะตายแล้วเอาไปไหนไม่ได้ และแถมอีกอย่างหนึ่งคือมีเมียที่ดีไม่ใช่ของแถมนะ <laughs> แต่ว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นแต่ถ้า ไม่มีเพื่อนที่ดีมีเมียที่ดีอย่างเดียวก็เหงา นะเหงานะครับแล้วก็ มีเมียที่ดีสุขภาพไม่ดีเมียก็ไม่อยู่ด้วย นะ <laughs> ครับก็ในโอกาสอันเป็นมงคล ของเพื่อน ที่ดีของผมคนหนึ่ง ก็ ผมก็ดีใจที่มาแล้วก็อยากจะมาทุกปีเพราะมางานนี้มีความรู้สึกว่าหนุ่มขึ้นอีก20 ปี <laughs> ได้เห็นบรรยากาศของคนหนุ่มสาวก็ดีใจก็ในโอกาสนี้ผมก็ขออวยพรให้คุณฤทธิ์ ปรีชานะครับขอให้พระผู้เป็นเจ้าได้โปรดปกป้อง ชีวิตของเขาให้มีความ สุขมีสุขภาพอนามัยที่ แข็งแรงนะครับแล้วก็มีเพื่อน ที่ดีเยอะๆเมียไม่ต้องเยอะก็ได้นะ <laughs> เพราะเพื่อนที่มีอยู่แล้วก็ดีแล้วนะครับโดยเฉพาะคุณก็มีกัลยาณมิตรที่ดีอย่างเช่นคุณเอกนี่ก็หายากนะหายากอย่างยิ่ง
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
หายากอย่างยิ่งก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขความเจริญตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นวันเกิดของ คุณฤทธิ์ชานะครับ นะครับ Happy Birthday อวยพรท่านไปด้วยกันเลยนะครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
สองสองสอง จัดเป็นงานนะฮะอย่าง เนี่ยนะ ครับวันนี้คือบรรยากาศในงานนะครับใช่ป่ะ สองวันนี้บรรยากาศในงาน สอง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  นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือวันคล้ายวันเกิดของมาริลือชานะคือบรรยากาศในการนะฮะที่เขาตัดเค้กกันอยู่นะครับนี่คือบรรยากาศนะฮะ เป็นเค้กนะที่เป็นรูปเป็นร่างเลยนะครับ นะ คือบรรยากาศนะครับท่านผู้ชม นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับท่านผู้ชม สองสอง ใช่ป่ะ สองสอง
Ba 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 un letto bene grazie, un letto bene grazie, avanti avanti, vai.